ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ
สายการบินแอร์เอเชียบินคุ้มคุณภาพครบวันนี้จะพาเราไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะจะไปที่หมู่บ้านไหนจะหลงเสน่ห์ชุมชนที่ใดตามไปค่ะ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยนะคะเอลวิสใส่ใจในลูกค้าค่ะคุณสามารถที่จะเลือกขนาดรถและรุ่นรถได้เพียงแต่แค่จองล่วงหน้าเข้ามาที่ เอวิสไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ
หลงเสน่ห์ชุมชนกับเที่ยวอีสานวิถีใหม่ สไตล์ New Normal การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
พระธาตุขามแก่นวัดเจติยภูมิที่ลำน้ำพองแห่งนี้เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นนะคะ
พระธาตุขามแก่นเป็นเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์เมืองขอนแก่น เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
ถ้ามีโอกาสมาจังหวัดขอนแก่นนะคะมากราบขอพรท่านกันได้เลยค่ะ จากจังหวัดขอนแก่นขับรถมาประมาณราวชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ชุมชนบ้านเสนอค่ะ ตรงนี้เป็นต้นไม้ซึ่งเป็นรุกขมรดกของชาติ อายุ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ปี ต้นเฉลียงทองค่ะ
ชุมชนบ้านเสนอมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น มีความโดดเด่นในเรื่องทอผ้าขิดของชาวภูผาม่าน
มาถึงหมู่บ้านเสนอแล้วก็ต้องมาทานอาหารพื้นบ้านค่ะ วันนี้คุณแม่เตรียมอะไรให้บ้างคะ
อ่อมไก่บ้านค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ
ค่ะ
คั่วปลาค่ะ แล้วก็ผัดผักรวมค่ะ
โอ้ นอกจากทอผ้าฝ้ายแล้วก็ทำทุงใยแมงมุมค่ะ
ที่มาคำว่าตุงใยแมงมุมคือสายใยแห่งความรักความผูกพันของคนในชุมชน เพราะว่าแต่ละครัวเรือนครับผู้สูงอายุก็จะได้มาพบปะพูดคุยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เพื่อที่จะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวหรือเหงาครับในในลักษณะของชุมชนเซินเหนือของเราครับ
จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยนะคะ สะพานบุญผลาเนี่ยเป็นสะพานที่แบ่งนะคะ ระหว่างชัยภูมิกับขอนแก่น
ที่ภูผาม่านมีค้างคาวที่อาศัยอยู่นับล้านตัว ช่วงเย็นจะออกหากิน จะบินออกจากถ้ำมาเป็นสายยาวสวยงามมากเลยค่ะ
โรงแรมเลอคาเซียตั้งอยู่กลางเมืองขอนแก่นนะคะ มีเจ็ดชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ห้อง สะดวกสบาย ไปไหนมาไหนสะดวกค่ะ อิงอิงขอ recommend นะคะ ถ้ามาขอนแก่นครั้งหน้า
พระมหาธาตุแก่นนคร เป็นเจดีย์เก้าชั้นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สร้างขึ้นในวาระที่รัชกาลที่ เก้า ครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปี และเป็นมหามังคลานุสรณ์ สองร้อย ปีของเมืองขอนแก่น มหารัตนเจดีย์ศรีไตรโลกธาตุ วัดทุ่งเศรษฐี เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานความแตกต่างของวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว
ใครที่มาถึงที่นี่แล้วก็ต้องมาขอพรหลวงปู่ดำแล้วมาชมความวิจิตรภายในของเจดีย์องค์นี้ค่ะ
มาม่าฟาก้าแกลเลอรี่ เป็นที่รวบรวมผลงานและการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของตั้มพฤกพลมุกดาสนิท ศิลปิน street art และ graphic designer ผู้มีชื่อเสียง
The World ขอนแก่นเป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็น Family Space นะคะ เป็น Creative Concept ซึ่งทุกคนนะคะจะสามารถมาเดินชม แล้วก็ช็อปชิมได้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ ฟาร์มปลูกสุขของลุงแอด
ครับ
เมนูแนะนำทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะมีต้มยำไก่บ้านนะครับ
ร้อน
คอหมูย่างกระทะร้อนนะครับตัวนี้ก็ส้มตำนะครับ
ๆค่ะ มาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ มีชาอร่อยๆ แล้วก็มาซื้ออาหารที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยพืชผักธรรมชาติที่นี่อีกหนึ่งที่ค่ะ อิงอิง recommend เชิญที่ฟาร์มปลูกสุขค่ะ
ตลาดต้นตาลเป็นแหล่งช้อปปิ้งและที่ทานอาหารยามเย็นของคนขอนแก่น ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวตลาดต้นตาลกันค่ะ มาเที่ยวขอนแก่นคราวนี้ได้เห็นวิถีชุมชนที่น่าหลงใหลไปแล้ว ถ้าต้องการมาเที่ยวแบบนี้ต้องจองกันล่วงหน้านะคะ คุณจะต้องหลงรักเสน่ห์ของที่นี่แน่นอน
สนับสนุนโดย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยชวนคุณคิดถึงชุมชนที่รัก คิดถึงชุมชนหลงเสน่ห์ชุมชนในครั้งหน้า อิงอิงจะพาไปเที่ยวอีสานในช่วงหน้าฝนที่จะเขียวชอุ่มและสดชื่นตลอดการเดินทางไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ที่นี่มีอะไรน่าสนใจต้องตามอิงอิงไปให้ได้ค่ะ สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพที่มาร่วมเติมเต็มความเป็นไทยด้วยกัน กลับมาติดตามรับชมรายการคนไทยใต้ร่มราชันได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ เพื่อที่ว่าคุณจะได้กลายเป็นคนไทยที่มีความสุขแบบนี้ตลอดไป สวัสดีค่ะ